สวัสดีครับวันนี้นะครับกลับมาพบกับ Arter News ข่าวนะครับบิ๊กโจ๊กนะครับหรือว่าพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนะครับ จากที่เคย เป็นตำรวจนะครับเป็น ระดับ รองผบ.ตร.นะครับก็พูดง่ายๆว่าถูก ไล่ออกนะครับจากราชการนะครับ ก็ไม่ได้บำเหน็จบำนาญอะไรนะครับจน นะครับกระทั่งนะครับ ก็ได้ คือจริงๆจุดเริ่มต้นนะบิ๊กโจ๊กเขาเป็น นายกสมาคมชาวปากใต้เขาเป็นมาก่อนอยู่แล้วนะครับ ก็คือ พอ หลังจากไม่ได้รับราชการเนี่ย ก็คือยังดำรงตำแหน่งเป็นนายกสมาคมชาวปากใต้ในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับและทีเนี้ย คือก็ได้มีจัดงานต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือสังคมอะไรต่างๆนะครับคือบิ๊กโจ๊กก็จะเป็นแกนนำก็จะ คือก็อย่างล่าสุดเนี่ยครับก็ ไปแนวชายแดนนะครับที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ ที่ ปราสาท ตาเมืองธมนะครับก็คือเหมือนไปแจกข้าวสารแล้วก็ ไปแจกน้ำนะครับ แจก อุปกรณ์เกี่ยวกับ เขาเรียกว่าอะไร อุปโภคบริโภคต่างๆนะครับเอาพูดง่ายๆครับก็คือมีทีมมีรถบัสนะครับเข้าไป เขาเรียกว่าอะไรไปแจกของนะครับให้กับทาง ทหารนะครับซึ่ง คือบิ๊กโจ๊กเนี่ยก็ยังดำรงตำแหน่ง เป็น นายกสมาคมชาวปากใต้อยู่นะครับซึ่ง คือตอนนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าบิ๊กโจ๊กอ่ะคือ ไม่ได้เป็นตำรวจแล้วไม่ได้รับราชการแล้วเพราะว่า โดนให้ออกไปแล้วใช่ไหมแต่ทีเนี้ย จุดเนี้ย ก็ยังมีคนที่เข้ามาติดตามหรือเข้ามาดูนะครับเขาก็จะพูดกันในว่าโอกาสคงที่จะกลับมาก็คงยากแล้วล่ะเพราะว่า ดูเหมือนว่ามันไปไกลแล้วทีเนี้ย คือมันไปถึงขั้นให้ไล่ออกไปแล้วใช่ไหม พอตอนนี้ก็อยู่ที่ทางกพกตร.พิทักษ์ระบบคุณธรรมตำรวจนะครับว่าทางนั้นเขาจะวินิจฉัยกันยังไงอะไรยังไงนะครับ ซึ่ง ถ้ามันไม่ได้เป็นคุณของบิ๊กโจ๊กบิ๊กโจ๊กสามารถไปฟ้องที่ศาลปกครองนะครับทีนี้มันก็ต้องรอที่ศาลปกครองเลย ก็มันน่าจะไปไหนไม่ได้แล้วถ้ามาอยู่ในจุดตรงเนี้ยเนี่ยสองขั้นตอนเนี่ย แต่ว่ามันยังไม่ได้เขายังไม่ได้ออกมาหรือยังไม่ได้ มีคำวินิจฉัยหรืออะไรออกมาต่างๆนะครับ แต่ จากที่ดูสถานการณ์เนี่ย มันก็จะมีสถานการณ์บอกมาว่า โอกาสที่จะกลับไปมันค่อนข้างที่จะยากพอสมควรเพราะว่าทางตำรวจเนี่ยเขาก็มีหลักฐานมีอะไรของเขาใช่ไหมมันถึงได้เป็นการนำมาถึงในจุดนี้ ซึ่งถ้าจะมองว่าบิ๊กโจ๊กไม่ผิดมันก็ได้มันก็อาจจะใช่ คือถ้าเรามุมมองเราอาจจะมองว่าเอ้ยเขาไม่ผิดก็ได้ เพราะว่าก็ยังไม่ได้มีคำตัดสินอะไรทั้งสิ้นเนี่ยทางปปช.ก็ยังไม่ได้ออกมาอะไรก็ยังเงียบอยู่ คือก็อย่างหลายคนก็อาจจะพูดบอกว่าเอ้ยต้องรอการเปลี่ยนผ่านรัฐบาลหรือเปล่าชุดนี้อาจจะไม่ได้บิ๊กโจ๊กไม่ได้กลับแหละ แต่ผมมองว่าคือมันก็จะเป็นการประวิงเวลา เรื่อยไปเรื่อยไปไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆทีนี้ก็หมดจากอายุราชการก็คือหมดก็กลัวว่าจะไม่ได้กลับอะไรประมาณเนี้ย เพราะว่า เวลามันก็เดินไปเรื่อยๆนะครับแต่ก็คือตรงเนี้ย ถามว่ามีโอกาสไหมมีโอกาสที่จะได้กลับ แต่ก็ค่อนข้างที่จะยากแต่จากที่ล่าสุดที่ไปเห็นเนี่ยบิ๊กโจ๊กไป ที่ไปแจกของอ่ะ ที่ ทหาร ชายแดนนะครับที่ไปแจกของเนี่ย ก็บิ๊กโจ๊กก็แต่งตัวแบบดูแบบ สดชื่นมีอะไรเงี้ยเหมือนสดชื่นเลยแบบ แล้วก็มีคนเข้าไปขอถ่ายรูปไปอะไรเงี้ยก็ยังมีคน รักกันอย่างเหนียวแน่นเหมือนเดิมนะก็เท่าที่เห็นนะก็ยัง มีคนรักมีคนชอบยังมีมาขอถ่ายรูปอะไรต่างๆเงี้ย ก็ยังมีคนรักคนชอบอยู่นะ มุมมองว่าจากตรงเนี้ยคือผมว่า เราต้องตีแบบนี้ก่อนว่าโอกาสที่จะกลับไปมันก็ยากแต่มันก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีทางกลับไปเพราะอะไรมันก็เกิดขึ้นได้บางทีอาจจะได้กลับ ปีหน้าก็ได้ นะผ่านไปปีหน้าอาจจะได้กลับก็ได้ อันนี้ก็ต้องรอดูนะ ทั้งผมนี่ก็เอาใจช่วยนะครับอยากให้กลับมาจะได้มา ทำงานนะครับรับใช้ประชาชนแล้วก็ได้ทำในสิ่งที่ตัวเอง ที่แบบเขาเรียกว่าเชี่ยวชาญมาอะไรเงี้ย แต่ส่วนถ้าจะไม่ได้กลับหรือจะไม่อะไรก็ ไม่เป็นไรครับผมว่าก็มันก็ยังมีอีกหลายทางนะครับที่จะสามารถช่วยเหลือประชาชนได้ นะครับทำงานช่วยเหลือประชาชนได้ ก็รอดูนะครับเผื่อบางทีคุณอัจฉริยะอาจจะเอาบิ๊กโจ๊กกลับไปก็ได้ อาจจะมีหนทางเอากลับก็ได้อาจจะมีเรียกว่าอะไร ข้อมูลดีเขาเรียกว่าทีเด็ดก็ได้อะไรเงี้ยคุณอัจฉริยะอาจจะมีทีเด็ดก็ได้ ก็ลอง ดูแกไปก่อนนะครับ ผมว่าแกก็คงอยากจะช่วยจริงๆแหละเพราะว่าเราจากที่เราฟังมาว่าคุณอัดก็บอกว่าเขามาเปรียบเทียบ กันแล้วว่าข้อมูลตรงกันแล้วว่า มีคนที่จะล้มบิ๊กโจ๊กไง ก็รอดูกันไปนะครับ ก็สำหรับใครที่เข้ามานะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับ และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องนะครับสำหรับวันนี้ Arter News ข่าวนะครับ ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ
เพื่อนๆเคยไหมครับที่เวลาเราทำคลิปไปแล้วเสียงมันไม่ชัดนะครับแล้วก็มีเสียงรบกวนแทรกเข้ามานะครับนี่เลยครับไมค์ TNW A3 นะครับเป็นไมค์ไวเลสนะครับตัดเสียงรบกวนนะครับเป็นไมโครโฟนนะครับได้ทั้ง Android และ iOS นะครับนี่นะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยนะครับว่าข้างในมันมีอะไรบ้างนะครับไปกันเลย นี่นะครับข้างในสวยงามมากนะครับนี่นะครับ ตัวนี้ก็จะมี เป็นหมุดติดนะครับเป็นแม่เหล็กหมุดติดนะครับแล้วตัวนี้เป็นตัวไมค์นะครับเสียบเข้ากับที่คอเสื้อนะครับนี่นะครับ แล้วตัวนี้นะครับก็เป็นตัวเสียบเข้ากับ สมมุติเรามี Android หรือ iOS แล้วมันเสียบได้หมดเลยนะครับตัวนี้ นี่ตัวนี้เป็นตัวติดกระดุมตัวนะครับ คีบกับขอปกเสื้อนะครับแล้วก็ มีสาย ชาร์จมาให้ด้วยนี่สายชาร์จมาให้ด้วยนะแล้วก็มีตัวเป็นตัว กันเสียงรบกวนนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะลองสาธิตให้ดูนะครับเนี่ย นี่ เป็นไง นี่ครับ นี่ครับเดี๋ยวเราจะลองเอาตัวนี้นะครับ นี่เสียบเข้าไปกับโทรศัพท์อีกเครื่องนึงนะครับก็คือเป็นของ iOS นะครับเราดูฟังก์ชันในการทำงานนะครับพอเราเสียบมาเสร็จปุ๊บตัวนี้นะครับพอเสียบเสร็จแล้วเราก็กดเปิดเลย นี่ใช้งานได้แล้วนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราก็จะลองใส่หมุดกระดุม ก็ตัวนี้จะง่ายเลย นี่นะครับ มันจะเป็น แม่เหล็กอยู่เราก็เสียบไปเลยปุ๊บ นี่เดี๋ยวผมจะคีบให้ดูนะ นี่ดูเลยนะนี่ผมจะคีบให้ดูนะ แค่นี้ก็สามารถใช้ได้แล้วนะครับ เสียงมันก็จะเข้าไปอยู่ในตัวโทรศัพท์ตัวนี้แล้วนะ เดี๋ยวผมจะลอง พูดแล้วก็ฟังดูนะครับว่าเสียงมันจะชัดแค่ไหนนะครับ
ฮัลโหลฮัลโหลนี่ครับเสียงชัดไหมล่ะครับนี่ครับ ผมก็ได้เชื่อมต่อกับ ตัวสัญญาณนะครับไมค์ตัดเสียงรบกวนเป็นที่เรียบร้อยนะครับเวลาเราพูดเนี่ยเสียงมันจะชัดนะครับแล้วก็จะเข้า แบบฟังรู้เรื่องฟังง่ายนะครับเวลานะเราพูดจะไม่มีเสียงรบกวนเข้ามาแทรกเลยนะครับและตัวนี้นะครับใช้ดีนะครับเพราะว่าสำหรับคนที่ต้องการที่จะตัดคลิป ตัดต่อคลิปนะครับทำคอนเทนต์อะไรต่างๆนะครับสามารถใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการรีวิวสินค้านะครับเสียงมันจะชัดนะครับมันจะทำให้มีความน่าสนใจนะครับตัวนี้นะครับ ราคาแค่200กว่าบาทนะครับไม่ถึง300ด้วยนะครับมีตัวนี้อยู่ไว้นะครับงบถูกนะครับงบประหยัดนะครับช่วยเราได้ อีกเยอะเลยนะครับในการที่จะทำคลิปนะครับสำหรับใครที่ต้องการหาไมค์ตัดเสียงรบกวนนะครับ อันนี้จะเป็นรุ่นของ TNW นะครับ A3 นะครับสามารถ กดสั่งซื้อตัวนี้ได้เลยนะครับงบประหยัดนะครับแต่คุณภาพ เกิน100นะครับตัวนี้นะครับ ก็ ใครที่ชื่นชอบนะครับตัวนี้เข้าไปกดสั่งซื้อได้เลยครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับด้านบนนะครับ ฝากด้วยนะครับ